สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส คนไทยทุกคนนะคะที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจดูคลิปคอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel วันนี้ดูคลิปนะของป้ากับลุงนะคะ ได้เอาหม้อแปลงมาลงแล้วเนาะนะคะ ช่างไฟก็มาทำสายไฟให้แล้วนะคะ ก็ ดีใจด้วยเนาะนะคะ ต่อไปที่จำปาดงไฟฟ้าก็จะใช้แบบไม่ติดขัดแล้วใช่ไหมคะทุกคนเนาะลานองค์ปู่ก็จะสว่างไสวด้วยแสงสีเสียงในวันเปิดงานบวงสรวงองค์ปู่นะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่าไฟเต็มที่แล้วทุกอย่างคือไม่ต้องกังวลแล้วทีนี้นะคะ เพราะว่าหม้อแปลงไม้ก็จะมาแล้วเนาะนะคะ การต่อสายไฟในวันนี้ก็เริ่มเริ่มทำแล้วเพราะมีเจ้าหน้าที่มาทำให้แล้วเนาะ ก็ดีใจด้วยแล้วกันนะคะ ดีใจกับ ลานองค์ปู่เนาะ เอฟ ซี ของลุงป้าผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์หม้อแปลงนะคะ โปรหม้อแปลงของลุงป้าเนาะ แล้วก็ช่วยทุกอย่างแหละค่ะไม่ว่าจะเป็น ตัวไหนก็แล้วแต่เป็นผลิตภัณฑ์ของลุงป้าที่ทุกคนสนับสนุนเนาะมันก็คือการ ปรับปรุงพื้นที่นั่นแหละค่ะเนาะก็คือพัฒนาในพื้นที่ให้ดีขึ้นนั่นแหละค่ะเนาะ มายเลิฟ เจ เจ ก็ ดีใจด้วยนะคะในส่วนนี้เนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรเนาะเราลูกหลานปู่ทุกคนที่เป็นนะคะยังเชื่อมั่นนะเชื่อมั่นในส่วนนี้ก็ สนับสนุนแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ของลุงป้านั่นแหละค่ะก็ฝากทุกคนด้วยแล้วนะคะ เป็นเป็นการที่เรา นำแสงสว่างเข้าที่ลานองค์ปู่นั่นแหละค่ะเนาะก็คือใช้จ่ายแล้วอีกหน่อยก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆขึ้นตรงนั้นนะคะ ก็คือเป็นหมู่บ้านที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าที่ไปซื้อที่ของน้องเหน่งมีเดย์ก็จะได้ใช้ไฟฟ้าตรงนั้นด้วยกันนะคะ ทุกคนเนาะนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ดีที่เวลามีหม้อแปลงตัวใหญ่คือ สามารถใช้ได้ในทุก ทุกครัวเรือนนั่นแหละค่ะเนาะก็คือเป็นเป็นสิ่งที่ดีนั่นแหละค่ะเนาะก็คือตรงนั้นก็จะ มีไฟฟ้าใช้ตลอดไม่ต้องตัดไม่ต้องโดน นะคะว่าไฟจะตกเพราะว่าหม้อแปลงเล็กนะคะ ตอนนี้ก็ได้หม้อแปลงใหญ่มาแล้วเนาะนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปดูช่องอายาอาชีนะคะ เก็บ มะเขือเนาะอุ้ยน่ากินมากค่ะจิ้มน้ำพริกเนาะจิ้มน้ำพริกหรือ กินกับส้มตำก็อร่อยเหมือนกันแหละค่ะเนาะแต่ว่า มายเลิฟ เจ ชอบ จิ้มน้ำพริกนะคะ ก็คือเวลาเอามากัดหรือมานี่แหละค่ะอร่อยแล้วบางคนก็จะชอบกินซุปนะคะซุปมะเขือซุปมะเขือก็อร่อยเนาะถ้าใครชอบนี่ก็จะจะชอบกินเนาะ นะคะซุปมะเขือก็อร่อยค่ะ คือเราไปดูทุกคนแหละค่ะแม่ดาก็ เป็นเป็นช่องที่ ลูกสาวหรือลูกสะใภ้นะคะ น้องหวิวเนาะ นะคะ ไปหาเห็ดเผาะโอ้ย <laughs> อยากกินจังเลย นานแล้วนะคะ เห็ดเห็ดเผาะ ถ้าถ้าคนภาคกลางจะเรียกเห็ดผอบนะคะ เห็ดผอบเนาะ ประมาณนั้นนะคะ ถ้า มายเลิฟ เจจำไม่ผิดเนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็คือเราดูไปอู้เขาไปหาเห็ดช่วงนี้ก็มีฤดูเห็ดวันนั้นก็เห็นที่นาเก็บเห็ดละโงกเหลืองเนาะ <laughs> เห็นกันอุ้ยน่ากินนะคะ มันก็เป็นบางที่ก็ก็ออกเยอะบางที่ก็ยังเพิ่งเพิ่งเริ่มออกเนาะฤดูกาลเห็ดก็มาแล้วนะคะ ทุกคนเนาะเห็นไหม น่ากินกันค่ะ มาเล็บจะอุ้ยไม่ได้กิน เห็ดเห็ดเผาะเนี้ยมันเป็นเห็ดที่แพงเนาะกับเห็ดโคนนะคะเห็ดบวกบานเฮากับเห็ดเผาะบานเฮาเนาะเป็นสองเห็ดและเห็ดละโงกเห็ดละโงกนี่ คือสิแพงบ่สู้เห็ดปวกกับเห็ดเผาะเนาะพี่น้องคิดว่านะคะ มายเลิฟเจก็ไม่รู้ว่าเห็ดอันไหนที่มันแพงมากที่สุดนะที่รู้ก็คือเห็ดโคนแล้วก็เห็ดผอบนี่แหละค่ะแล้วก็ เห็ดละโงกนะเห็ดละโงกนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะคะแต่รู้อยู่สองอย่างนี่ก็คือแพงมากนะคะโลละแปดร้อยโลละพันนนเห็นไหมคะ คือเป็นอาหารที่หายากเนาะปีละหนึ่งครั้งนะคะทุกคนเนี่ยถ้าใครได้กินก็โอ้ยสุดยอดเลยล่ะค่ะเนาะยิ่งถ้าเป็นชาวบ้านเราอยู่ตาม ต่างจังหวัดนี่ก็จะไปหามาไว้กินไว้ขายนั่นแหละค่ะเนาะก็ดีใจกับทุกคนนะคะตรงนั้นถ้าใครหาได้เยอะๆเหมือนที่ตอนที่เห็ดโคนเริ่มออกที่กกอกเนาะยาอาชินะคะก็จะไปหาเห็ดโคนนี่แหละค่ะมาขายนี่ ก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะและทุกคน นะคะก็หาเห็ดผอบนี่แหละค่ะมาขายกันเนี่ยนี่ก็คือสร้างรายได้อีกช่องทางเนาะนะคะก็ดีใจด้วยเนาะบางคนก็เอามาแกงกินในครัวเรือนนี่แหละค่ะเนาะ คือวันนี้ได้ดูหลายช่องแต่ว่ายังไม่ยังไม่ดูเรื่องประเด็นนะคะแต่ว่าวันนี้ก็เห็นคุณนาทีขึ้นนะหัวข้ออยู่ว่าใครไปที่ศาล ฟ้องร้องใครอยู่นั่นแหละค่ะเนาะ ก็บอกว่าเห็น เห็นขึ้นหัวข้อเนาะยังไม่เข้าไปดูค่ะทุกคนพอดีว่ามาทำคลิปก่อนก็เปิดทิ้งไว้ก่อนยังไม่ได้ฟังนะคะทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วกันนะคะ ทุกทุกคนที่ทำ YouTube เกี่ยวกับสายลุงป้านี่แหละค่ะก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะคือเรารู้จักกันแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะเราพูด ความจริงพูดเรื่องจริงกันนะคะเนาะ เรื่องจริงอะไรที่เราพูดไปเนี่ยมันมีหลักฐานของความจริงอยู่แล้วล่ะค่ะเมื่อไหร่ที่เราบิดเบือนข้อมูลเนี่ย นะคะมันก็ยังจะมีหลักฐานความจริงว่า ความจริงมันเป็นแบบนี้แต่เรามาบิดเบือนข้อมูลมันก็จะไม่ถูกต้องนะคะแล้ววันนี้ก็ได้ไปดูช่องของ น้าผู้หญิงเหมือนกันที่กกอกนั่นแหละค่ะ ก็ได้มาพูดถึง นะคะตัวของ คนในครอบครัวนั่นแหละค่ะเนาะ ได้มาพูดถึงการกระทำของแต่ละคนนั่นแหละค่ะเนาะ ก็วันนี้ก็ดูก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมนั่นแหละค่ะ ก็คือออกมาพูดยืนยันในสิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวนั่นแหละค่ะ ก็พูดถึงการที่ พ่อพา พาตัวเองไปขอ ไอ้เขาเรียกอะไรนะ ขอที่อยู่ของอีกคนหนึ่งเพื่อจะไม่ให้ลูกสาวนั่นแหละค่ะเนาะ ในการที่ อันนั้นมันก็คงเป็นสมัยตอนเขาวัยรุ่นนะ ถ้าถ้าเราฟังอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นเป็นช่วงของวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นที่ยังไม่ได้แต่งงานมีครอบครัวนั่นแหละค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นคำที่บอกว่า ถ้า ไปขอแล้วทางญาติเขาไม่ให้ทางครอบครัวไม่ให้ ก็แสดงว่าไม่ใช่ ไม่ใช่สามีของเขาคนนี้แหละมั้งนะ เพราะว่าอันนั้นมันคงเป็นช่วงวัยรุ่นนั่นแหละค่ะที่เขาพูดถึงในในสิ่งเนาะ อันนี้ก็คือเรื่อง <laughs> อะไรนะ เรื่องส่วนตัวของแต่ละคนเนาะนะคะ ครอบครัวเขาจะแฉกันมายังไง เราก็รอดูกันไปค่ะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นหลาย ๆ อย่างทำให้เรามองเห็นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าวนะคะ หรือว่าซองขาวที่เขาพูดถึงในวันนี้เนาะนะคะ มันก็มีให้เราเห็นมาเรื่อยๆนั่นแหละค่ะเนาะ ความจริงมันเป็นความจริงอยู่แล้วล่ะ มันมีคลิปมีอะไรให้เราเห็นนั่นแหละค่ะเนาะ แม้กระทั่งขนข้าวลงรถน่ะ มันก็ยังมีคลิปให้เราเห็นเห็นไหมคะ มันหนีความจริงไม่ได้หรอกค่ะต่อให้แถยังไงคนบนโลกโซเชียลเขาได้มองเห็นคลิปตั้งแต่วันที่ขนมานั่นแหละค่ะ แล้วก็ทำคลิปทำไลฟ์สดลงนะเขาเห็นกันทั่วนะคะ นอกจากคนที่จะปิดหูปิดตาไม่อยากรับรู้จึงจะไม่เห็นส่วนนั้นนะคะ อันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ตอนนี้ก็แปดโมงแล้วเดี๋ยวไมเลิฟนะคะ ก็พูดอีกสักคลิปสองคลิปก็จะไปทำงานนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้า จะเป็นการคำนวณรายวันนำมาฝากนะคะ ทุกคนเนาะไมเลิฟเจเจจะเอานะคะ ฮานอยแล้วก็ สามรัฐและดาวมาฝากเพราะเมื่อคืนลงคลิปไม่ได้เลยค่ะ คลิปมมรีเต็มทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ก็เลยลงคลิปได้แค่นั้น เช้านี้ก็เลยมาทำใหม่เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนใครที่พอมีกำลังฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี สกินของบริษัทมนโอมโฮมซับเป็นกำลังใจให้ลุงป้านะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี My Love เอฟ ซี ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคน มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ